แบบที่2นะครับเป็นแบบมีคนซ้อนนะแล้วก็ ไม่มีปี๊บนะมีแต่เพาะเหล็กตัวนี้
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it
กลับมาอยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเจ้า Zontes 368K มาทดสอบอาการหน้าส่ายนะครับที่หลายๆคนสงสัยกันว่า หลังจากติดปี๊บไปมีอาการหน้าส่ายหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยกันทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะครับแบบที่ 1 ก็คือการขับคนเดียวโดยไม่มีปี๊บ แบบที่ 2 ก็คือการขับแล้วก็มีคนซ้อนแต่ไม่มีปี๊บแบบที่ 3 ก็คือการขับคนเดียวแบบติดปี๊บและแบบที่สุดท้ายเลยก็คือการขับแบบมีคนซ้อนและมีปี๊บนะครับซึ่งการทดสอบในวันนี้เดี๋ยวมาดูปี๊บกันก่อนนะครับว่าปี๊บและ rack ที่เราติดตั้งเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับที่ผมติดตั้งเองนะไปดูกันเดี๋ยวผมจะถอดปี๊บให้ดูก่อนนะครับว่า ปี๊บที่เราติดตั้งเองเป็นยังไงนะ นี่คือปี๊บหนักอยู่นะตัวนี้เป็นปี๊บ65 ลิตรนะครับปี๊บ65 ลิตรใบนี้แล้วก็มีสัมภาระบรรทุกพอประมาณนะครับน้ำหนักประมาณ 4-5 กิโลได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว rack ที่ผม เป็นถาดกับตัวชุดปี๊บแล้วก็เป็น rack ที่ผมติดตั้งเองนะครับตัวนี้เป็น rack เอามาจากตัวรถแอฟริกาทวินแล้วก็เจาะเอานะซึ่งระยะห่างของปี๊บก็จะประมาณคืบหนึ่งนะครับประมาณนี้ระยะห่างของปี๊บจากเบาะนะ เพราะฉะนั้นก็ เราติดตั้งด้วยปี๊บเป็นลักษณะของการติดตั้งเองนะครับและวัดระยะแล้วเพื่อที่จะไม่ให้เบาะมันโดนกับขอบตัวถาดเหล็กนะ ต่อมาในส่วนของ ลมยางวันนี้เราทดสอบเนี่ยลมยางเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูลมยางก่อนนะครับ ลมยางรถตอนนี้นะครับผมเติมมาไว้ข้างหน้าเป็น35 33 33นี่นะครับ PSI 33 ข้างหลัง 32 นะครับ ก็ประมาณใกล้เคียงกันนะครับลมยาง 32 33 นะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มทดสอบกันเลยนะครับกับการขับขี่คนเดียวก่อนนะครับไปดูกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรกับการปล่อยมือ ในระดับความเร็วที่ไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าปกติแล้วอาการหน้าส่ายที่มีในรถสกูตเตอร์อื่นๆนะครับก็จะมีอยู่ที่ความเร็วต่ำนะครับประมาณ60 40 แล้วก็หลังจากลง 40 ลงมาก็มีอาการหน้าส่ายจนถึงศูนย์นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะ บททดสอบที่1นะครับการทดสอบขับคนเดียวไม่มีปี๊บนะครับปี๊บตั้งอยู่ข้างหน้านู้นนะ วันนี้ผมขับคนเดียวเลย เราเริ่มที่ความเร็วปกตินะครับ นี่นะครับ ปล่อยมือได้ไม่เป็นไรนะปล่อยมือได้24ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับถนนไม่เรียบนะครับถนนไม่เรียบ ผมขับให้ดู นี่คือคนเดียวแล้วครับ นี่คือคนเดียวนะครับที่ความเร็ว40กว่านะประมาณนี้นะครับความเร็ว การปล่อยมือได้สบายนะ แบบที่2นะครับเป็นแบบมีคนซ้อนนะแล้วก็ ไม่มีปี๊บนะมีแต่เพาะเหล็กตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรา จะทำความเร็วที่ประมาณสัก40กว่านะครับเพราะว่าถนนไม่เรียบนะบอกเลยถนนไม่เรียบแต่ว่าก็มาเป็นถนนปิดที่ทดสอบให้ดูได้นะครับไป เดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยนะครับ จะมีอีกมุมกล้องหนึ่งที่เป็นมุมกล้องถ่ายจาก360นะครับ ถ่ายอยู่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมทำความเร็วนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่คือแบบมีคนซ้อนนะ เนี่ยแบบมีคนซ้อน เรื่องของ สมดุลของรถดีมากๆนะครับ น่าจะเป็นแผงคอ2ชั้นเหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับ นี่คือคนซ้อน2คนนะครับ คนซ้อน2คนนะ แบมืออย่างนี้เลยนะครับ แบมืออย่างนี้เลย ยิ่งทำความเร็วสูงก็ยิ่งปล่อยมือได้นะครับบอกอย่างที่บอกไปนะครับยิ่งทำความเร็วสูงก็ยิ่งปล่อยมือได้ง่ายๆไม่มีอาการอะไรแต่ว่าทางมันจะขรุขระนิดนึงนะครับตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววนให้ดูอีกรอบสุดท้ายนะครับ สำหรับแบบมีคนซ้อนแบบไม่ติดปี๊บนะ ประมาณนี้นะครับ20โอ้ย มีคนซ้อนนะ โอเคเรียบร้อย คราวนี้เราจะทดสอบเป็นแบบที่3นะครับแบบที่3ก็คือการติดตั้งปี๊บนะครับ65 ลิตร พอสมควรนะน้ำหนัก 4-5 กิโลได้นะครับ เราติดตั้งปี๊บก่อนนะ อุ๊ย อย่างที่บอกผมติดตั้งเองนะปี๊บตัวนี้ รอบนี้ผมทำเอง เพราะว่ามีโครงเหล็กอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยกับการปล่อยมือ นะครับ รถดับอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวขอขับให้ดูนะครับ เราจะเริ่มปล่อยมือแล้วนะครับกับ นี่นะ ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ส่ายไม่อะไรเลย เรียบร้อยทางไม่เรียบนะครับผมเลยบอกไว้ก่อนทางไม่เรียบถ้ามันส่ายคือทางไม่เรียบนะครับ มันไม่ได้บอกว่าสะบัดแบบว่าอย่างนั้นนะครับ มันเป็นเพราะทางไม่เรียบ แต่เป็นถนนปิดที่เราทดสอบได้นะ อีกรอบนะครับอีกรอบ นะ นี่คือการทดสอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกครั้งนะครับอีกครั้งนะครับสำหรับการติดปี๊บเป็นรอบสุดท้ายนะครับ และขับคนเดียวเนาะ นี่นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ยิ่งความทำความเร็วให้ดูนะครับทำความเร็วให้ดู50ดูนะครับ ยิ่งนิ่งกว่าเดิมนะครับ ยิ่งนิ่งกว่าเดิม จบแล้วครับเดี๋ยวไปทดสอบแบบสุดท้ายกัน กับการติดปี๊บและมีคนซ้อนนะครับซึ่งมันแบบที่ extreme ที่สุดนะครับ extreme ที่สุด มาถึงแบบสุดท้ายแล้วแบบสุดท้ายก็จะเป็นมีคนซ้อนนะครับพร้อมกล้อง360ปี๊บนะครับแล้วก็ตัวรถ Zontes 368K นะจากผ่านมา3แบบก็คือไม่มีอาการส่ายเลยนะครับ ขับที่ความเร็วสูงก็ไม่มีอาการนะผมบอกไว้เลยผมขับมาบางที100กว่าหรือ110 120เนี่ยปล่อยมือได้ไม่มีปัญหาติดปี๊บนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าระยะความเร็วแบบน้อยๆอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับมีคนซ้อนด้วยนะ รถมาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอรถก่อนนะครับระหว่างรอรถเราตอนนี้เราดูลมยางก่อนนะครับ 33.8 33.5 นะ ล้อหน้า 33.8 ล้อหลัง 33.5 แล้วก็ อุณหภูมิลมยาง 33 38 นะครับล้อหลังจะร้อนหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบกันเลยนะครับ กล้อง 360 พร้อมนะ บันทึกแล้วนะโอเค นี่นะครับ นี่นะทางมันไม่เรียบนะมันจะเป๋ไปเรื่อยไปเรื่อยนะผมต้องเกร็งหน่อย เอาใหม่นะครับเดี๋ยวขับต่อนะครับ แต่มันได้นะมันไม่มีอาการส่ายเลยนะหน้าหัวแข็งปักเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับรถอีกรอบนะครับ จะวิ่งกันทั้งหมดให้ดูหลายๆรอบนะครับ แบบสุดท้ายจะวิ่งให้ดูหลายๆรอบนะ ว่ามีอาการหรือเปล่านะครับที่ความเร็วสูงๆหน่อยแล้วกันนะ ลมก็แรงด้วย นี่การปล่อยมือนะครับปล่อยมือ ประมาณนี้นะ เนี่ย โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง ที่ความเร็วสูงดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยๆปล่อยยาวๆมาเลยนะ50 กว่าแล้ว นี่ นะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะนี่ปล่อยยาวเลยนะ โอเคครับ ทีนี้ความเร็วต่ำดูบ้างนะครับความเร็วต่ำดูนะทางไม่เรียบเลยนะครับเดี๋ยวต้องหาที่ทางเรียบแป๊บหนึ่ง อีกรอบนะครับอีกรอบนะอีกรอบนะทางเรียบๆดู น้ำหนักคนซ้อนประมาณ50กิโลกว่าๆนะครับบวกปี๊บไปอีกก็ประมาณ60กิโลได้นะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ เนี่ยอาการ ประมาณนี้เลยนะครับได้นะครับไม่มีอาการส่ายแต่อย่างใด นะ เนี่ยที่ความเร็วต่ำมากแล้วเนี่ย รถแทบไม่เคลื่อนแล้วนะครับรถแทบไม่เคลื่อนแล้วเนี่ย ปล่อยได้ จากการทดสอบไปนะครับก็ถือว่ารถ Zontes 368K สามารถ ปล่อยมือได้นะครับในทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการขับคนเดียวนะครับขับติดปี๊บหรือขับแบบมีคนซ้อนติดปี๊บแล้วก็ปล่อยมือนะครับ ทดสอบแล้ว ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของแผงคอ2ชั้นนะครับที่ทำให้ปัญหาหน้าส่ายไม่ปรากฏนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทดลองจริงแล้วนะครับเวลาขับขี่เคยลองปล่อยมือและที่ความเร็วสูงๆในขณะที่ติดปี๊บประมาณ100หรือ110ซึ่งก็ถือว่าไม่มีอาการส่ายแต่อย่างใดนะครับแต่อย่างใดก็ขออย่าให้ทุกคนไปทดลองเองนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายบนท้องถนนได้นะครับคลิปนี้ก็เป็นการทดสอบในถนนพื้นที่ปิดนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูของประสิทธิภาพของตัวรถ Zontes 368K และมาตรฐานในการผลิตนะครับก็วันนี้ คงไม่ต้องเปรียบเทียบกับค่ายอื่นนะครับถือว่า ค่ายนี้เป็นอย่างไรรับรู้กันเองนะครับได้ดูกันเองตามคลิปทดสอบว่าดีก็คือว่าดีนะเป็นอย่างนั้นนะครับใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับขอบคุณครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful.